สวัสดีครับ อยู่กับผมนัทอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระพิฆเนศนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็มาเชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ พระพิฆเนศเนี่ยคือหนึ่งในเทพเจ้าที่ได้รับการเคารพที่สูงสุดองค์หนึ่ง ตามคติศาสนาพราหมณ์ฮินดู เชื่อว่าบนหิ้งพระของใครหลายๆคนเนี่ยต้องมีพระคเนศอยู่แน่นอนครับ มีพระวรกายเป็นมนุษย์ แต่มีพระเศียรเป็นช้าง ทรงเป็นโอรสของพระศิวะและพระแม่อุมาครับ เรื่องราวว่าทำไมพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเศียรมีเศียรเป็นช้างเนี่ยก็มีหลายคลิปคนหลายคนก็เคยเล่ากันฟังนะครับ ก็ไม่อยากซ้ำนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่า 8 ปางของพระพิฆเนศนะครับในที่นี้เนี่ยพระพิฆเนศเนี่ย8ปางเนี่ยก็มีหลายความหมายนะครับ ทั้งอวตารที่มาปราบอสูรหรือพระพิฆเนศที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 8 แห่งนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยจะมายก 8 ปางจาก 32 ปางของพระพิฆเนศที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนับถือนะครับ ปางแรกเลยเนี่ยก็คือปางนาตยลีลานะครับ ปางนี้เนี่ย พระคเนศจะทรงไร่รำนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาชีพทำงานฝีมือ งานช่างทุกอย่าง ศิลปะทั้งหลายเช่นนักแสดงอะไรอย่างนี้บูชาก็จะประสบความสำเร็จตามความเชื่อนะครับ ปางที่2ก็คือปางเบญจเศียรนะครับ ก็คือปางที่มีเศียร5เศียรนะครับ เป็นปางแห่งเจ้าทรัพย์ เจ้าบารมี เหมาะสำหรับนักบริหารเจ้าของกิจการทุกชนิด เหมาะบูชาแล้วจะเสริมให้กิจการการค้ารุ่งเรืองนะครับ ตำรวจทหารก็จะได้เลื่อนยศบูชาและจะเป็นใหญ่เป็นโตนะครับ ตามความเชื่อนะครับ ปางที่3ก็คือปางโรคยานะครับ ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับอโรคยาคือปลอดภัยจากโรค โรคต่างๆ โรคภัยจะไม่ได้เข้ามารุมเร้านะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ถ้าใครเนี่ยไม่มีพลังเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าคนรักเนี่ยกำลังเจ็บป่วยเนี่ยก็สามารถบูชาองค์นี้ได้ตามความเชื่อนะครับ ก็ทำให้มีพลังหายป่วยได้นะครับ ปางที่4ก็คือปางโกญจนาเนศวรหรือว่าจักรพรรดิแห่งพญาคชสารนะครับ ก็คือเป็นเจ้าแห่งช้างนะครับ ตามชื่อเลย ก็คือนิยมบูชาเพื่ออำนาจวาสนาข้าราชการเนี่ยก็จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ องค์ที่5ก็คือ พระรีนาโมตันคณปตินะครับ ก็คือปางแก้กรรม เป็นปางที่กำจัดหนี้สินต่างๆอำนวยผลให้พ้นจากความทุกข์นะครับพลิกฟื้นชะตาปลดหนี้ตามความเชื่อนะครับ ปางที่6ก็คือปางมหากุมารประทานพร ปางนี้เนี่ยเหมาะสมกับผู้ที่อยู่ในวัยเรียนหรือว่ากำลังศึกษาอยู่นะครับ จะทำให้เล่าเรียนเนี่ยแตกฉานวิชาความรู้ จะสอบเข้าที่ไหนเนี่ยก็สามารถบูชาองค์นี้ได้เลยนะครับ ปางที่7ก็คือปางมหาสุรสวดีคุรุคเนศนะครับ ปางนี้จัดว่าหายากที่สุดนะครับ คือพระหัตถ์เนี่ยถือพินของแม่สุรสวดีนะครับ ซึ่งพระคเนศเนี่ยก็เป็นศิษย์เอกของพระแม่สุรสวดีนะครับ ซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นผู้ประพันธ์ความตอนหนึ่งในมหาภารตะด้วยนะครับ พระพิฆเนศเนี่ยจึงเป็นเทพแห่งปัญญาในคติของไทยด้วยเหตุนี้นะครับ ซึ่งปางนี้เนี่ยเหมาะสำหรับแพทย์พยาบาลนักคิดนักเขียนนักศึกษานักแสดงนะครับ บูชาตามความเชื่อก็จะประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ปางที่ 8 ก็คือปางป้อมบงกชนะครับ ก็คือการประทับนั่งห้อยขาเนี่ยข้างหนึ่งบนดอกบัวนะครับ เมื่อบูชาแล้วเนี่ยจะขอพรให้เราร่ำรวยเหมือนนั่งบนดอกบัวกองเงินกองทองนะครับ อีกอันหนึ่งที่คนมักสงสัยกันก็คือลักษมีคเนศนะครับ ก็คือการบูชาพระแม่ลักษมีคู่กับพระพิฆเนศนะครับ ตามแบบความเชื่อแบบพราหมณ์ฮินดูนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยในทุกสาขาวิชาชีพนะครับ ต้องการนั่นก็คือพระคเนศเนี่ยจะทรงประทานพรเรื่องความสำเร็จ ส่วนพระแม่ลักษมีเนี่ยจะทรงประทานพรเรื่องโชคลาภเงินทองความร่ำรวยความมั่งคั่งนะครับ การบูชาทั้งสองพระองค์เนี่ยคู่กันจึงเป็นการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายในชีวิตธุรกิจเนี่ยให้การงานของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนฮินดูก็จะเชื่อว่าพรสองอย่างนี้ต้องมาด้วยกันนะครับ บางทีก็จะเพิ่มพระแม่สุรสวดีเทวีแห่งความรู้มาอีกองค์นะครับ อารมณ์เหมือนกับฮกลกซิ่วนะครับที่ประทานพรสามอย่างนะครับครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ